บอกน้องๆ ที่ในกล่องสลาก น้องหมุนแหงๆกะ แล้วมาหมุนแก๊ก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  แก๊ก บอกน้องๆ ที่ในกล่องสลากที่หมุนเลข น้องหมุนแหงๆกะ แล้วมาหมุนแก๊กแก๊ก น้องมาได้กินข้าวกะ เงินเดือนน้องเท่าไหร่ หมุนให้มันแห้งๆกะ ลุงซื้อเมื่อไรก็มาถูกสักเตื้อ เมื่อไรก็ออกเลขเดิมเลขเดิม ลุงหมด สตางค์ซื้อกับ หวยรัฐบาลเนี่ยมาถูกสักเตื้อ เมื่อใดก็ออกอย่างเก่าเมื่อใดก็ออกอย่างเก่า ออกให้มันใหม่ๆหน่อยกะ กินข้าวมันอิ่มๆหมุนให้มันแห้งๆ บ่ต้องไปฟังไข ฟังลุงนี่ ซื้อก็มาถูกสักงวด หมุนให้มันแห้งๆกะ ไม่ออกกันอย่างก็แล้วแต่มัน อันนี้มาหมุนแก๊ก แก๊ก ตาย ลุงมีให้ไป10ให้ หมด กับซื้อหวยมาถูกสักเตื้อเนี่ยกับหวยรัฐบาลเนี่ย ไปแต่งหวยใต้ดินก็จม เนอหมุนกันแห้งๆเนอ ฝากบอกตัว ฮือเล็ก มาตกถึงลุงห้อง ไปกินข้าวเหีย มันมีแห้งหมูน่ะ ไปกินข้าวอิ่มๆ ถ้ามีผัวบอกให้ผัวซื้อกับข้าวลำๆกินเหียให้มันอิ่มๆและก็มาหมุน ลุงก้ายแล้ว แต่งเมื่อไรก็บ่ถูก เดือนหนึ่ง สู่เขาในการ2 วัน สู่จะตายแล้วกันมามีแห้งหมุนเนี่ย ฮะ ลุงก็อิดกับสู่เหมือนกันแหละ ไอ้อย่างหมุนหวยอ่ะ แก๊ก แก๊ก ยังมาหมุนให้มันโวยๆเนอะ กินข้าวมันดีบิม จะได้มีแหงหมุน ลุงฝากบอกตัวเนอะ เตี้ย